อยากได้ปักธงนะครับขอให้ฟรีทุกคนที่ผมเข้ามาผมไม่ได้ตัดต่อเลยครับกดปุ๊บ ดูนะครับว่าจะมีไม่มีนะครับ มีนะครับฉลองไทยแชมป์ FFWS ทองหมดติดจาก แจกท่าควงธง7 วันเนี่ย มีหมดแล้วเราก็ทำยังไงต่อเราก็กดรับเนี่ยเขาแจกมาตั้งแต่วันที่14แล้วเนี่ยกดรับ skin ปืน เนี่ย อันนี้ skin ปืนอันแรกนะครับเรากดรับปุ๊บอันนี้ท่าธงปลดรับเลยตุ่ม เช่าก่อนเอาไปเช่าก่อน เอามาใช้ มา มี ถ้าเท่อยู่เท่อยู่นะครับนี่เท่อยู่ ค่าควางธงเท่นะท่านี้เท่นะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับก็อยากได้ก็เข้าเกมรับกันได้เลยนะครับถ้าใครไม่มีนะลองรีเกมดูก่อนแต่ถ้าไม่มีจริง อด